สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆสไตล์ลองนะคะ วันนี้นะคะลองจะมาสอนเพื่อนๆใช้คำสี่คำนี้นะคะ ก็คือ perdona perdon perdone disculpa disculpe นะคะ ซึ่งคำสี่คำนี้นะคะเป็นคำที่ใช้เรียก แล้วก็ขอร้องในเวลาเดียวกันนะคะ ว่าให้ช่วยทำอะไรให้เราหน่อยนะคะ อย่างเช่นถ้าแปลเป็นไทยก็จะแปลว่าขอโทษนะคะ ช่วยหยิบปากกาให้หน่อย หรือว่าขอโทษนะคะจะไปร้านอาหารจะไปได้ยังไงคะ หรือว่าร้านอาหารไปทางไหนคะ อะไรแบบนี้นะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าคำแต่ละคำเนี่ยใช้แตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งคำทั้งสี่คำนี้นะคะ ก็จะให้ความหมายว่าขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะ หรือว่าขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะคะ แต่จะมีการใช้แตกต่างกันนิดนึงนะคะ โดยคำว่า perdona นะคะ perdona แล้วก็ disculpa เนี่ยจะใช้กับ tú นะคะ tú ใช้กับบุคคลที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะ และก็จะมีการแสดงความเคารพที่น้อยกว่านะคะ อย่างเช่น perdona นะคะ perdona me dejas pasar นะคะ Perdona me dejas pasar นะคะ ก็กริยา dejas นะคะ ก็เป็นใช้กับ tú นะคะ ขอโทษนะ ขอทางหน่อย หรือว่าขอโทษนะขอผ่านทางหน่อยนะคะ หรือว่า disculpa disculpa me puedes pasar el bolso disculpa me puedes pasar el bolso ขอโทษนะ ช่วยหยิบกระเป๋าให้หน่อยนะคะ ก็จะใช้คำ puedes นะคะ puedes ก็มาจาก tú เหมือนกันนะคะ ส่วน perdone นะคะ perdone แล้วก็ disculpe เนี่ย เราจะใช้กับบุคคลที่มีอายุแก่กว่าเราเพื่อแสดงความเคารพนะคะ หรือกับบุคคลที่เราไม่รู้จักนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราเดินไปตามถนนเนี่ย แล้วเราเจอคนคนหนึ่งแล้วอยากจะถามทางเขานะคะ เราก็จะใช้คำว่า perdone นะคะ perdone sabe dónde hay una farmacia por aquí Perdone sabes sabe dónde hay una farmacia por aquí นะคะกริยา saber นะคะ ก็จะผันให้อยู่ในรูป usted นะคะ กับ usted ก็จะไปได้ได้ว่าขอโทษนะคะคุณรู้รู้ไหมว่าที่ไหนมีมีร้านขายยาแถวนี้นะคะ หรือว่าอะไรนะคุณมีร้านขายยาแถวนี้ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่า disculpe นะคะ disculpe usted quiere que le ayude disculpe quiere que le ayude นะคะ ก็จะหมายถึงว่าขอโทษนะอะไรเงี้ยคุณต้องการให้ผมช่วยไหมนะคะกริยา querer นะคะ querer ก็จะผันให้อยู่กับ usted นะคะให้เป็น usted นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ง่ายๆนะคะ ก็คือ Perdona แล้วก็ disculpa เนี่ยก็จะใช้กับบุคคลที่อายุน้อยกว่านะคะ ส่วนอ่า Perdone แล้วก็ disculpe เนี่ยก็จะใช้กับบุคคลที่อายุที่มีอายุแก่กว่าเรา หรือว่าบุคคลที่เราไม่รู้จักเพื่อแสดงความเคารพนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะ เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณที่ชมวิดีโอละอองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ